สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จากนี้ไปท่านจะได้ชมข่าวร่วมระหว่างช่อง3และช่อง9ของอสมท ภาค 20 นาฬิกาประจำวันพุธที่ 8 สิงหาคม 2527 นะคะ